สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yuri Book และการเปิดกล่องนิยายยูริ EP ที่ 23 ค่ะ ไงล่ะ หายไปนาน เหตุผลก็ <laughs> จริงๆพอเราไม่มีเรียนใช่ไหม แล้วก็ นอนดึก เอ้ยไม่ใช่นอนดึกสิ นอนเช้าตื่นกลางคืน แล้วมันก็เลยไม่มีแสง <laughs> แต่เหตุอันนั้นน่ะคือเหตุผลรอง เหตุผลหลักๆคืออะไร อู้ นั่นแหละค่ะ <laughs> โอเคมาเริ่มแกะกันดีกว่า ดูจากกล่องก็น่าจะรู้แล้วนะว่าของใคร ของเจ้าปลาน้อยนั่นเอง ก็คือสั่งเรื่องใหม่ของเขามาแหละ เรื่องเก่ายังไม่ได้อ่าน เอ้ย ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆ โอเค ดูสิ นี่ อันนี้เป็นโปสการ์ด ก็มีลายเซ็น เห็นไหม วิงวิง โอเค ลืมบอก เห็นรูปก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเรื่องอะไร โอเค เดี๋ยวแกะเอาดีกว่า ค่อยพูดทีเดียว เฮ้ย ตกใจคิดว่ากรีดเข้าหนังสือ ทะดาน สวยอะ ดูเงา เงา เอ๊ ดูปกในดีกว่า โอเค นี่เลย เรื่อง Number Five อะไรนะ อ๋อ <laughs> เรื่อง Number Five เมื่อยามได้กลิ่นกายเธอ ชื่อเรื่องมันต้องเมื่อยามได้กลิ่นของเธอไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพูดกลิ่นกายเธออะ อะไรเนี่ย ก็เพิ่งเห็นตอนตัดก็ ขอโทษนะคะ <laughs> โอเค ต่อ สวยไหม อย่างสวยอ่ะ ใช่เรื่องเนี้ยมีแต่คนบอกว่าแซ่บมากแต่ว่าเรายังไม่ได้อ่านนะก็อย่างที่เห็นแล้วเพิ่งแกะ โอเคมาเรื่องย่อ หลังจากถูกขอแต่งงานฉันก็เหมือนคนที่เดินอยู่ในฝุ่นควันมองไม่เห็นทางว่าควรจะเลือกทางไหน ระหว่างเดินก้าวไปข้างหน้ากับเขาหรือเดินแยกทางแล้วสู้เอาดาบหน้า จนกระทั่งได้พบกับเธอรัตติการเพื่อนสมัยเรียนที่เคยคุยกันแค่ครั้งเดียวในวันที่เธอฉีดน้ำหอม Chanel No.5 ความคิดหลายๆอย่างของฉันจึงเปลี่ยนไป กลิ่นของเธอกระตุ้นความทรงจำกลิ่นของเธอกระตุ้นความรู้สึก และดึงจิตใจส่วนลึกที่ยากจะยอมรับได้ว่าฉันรักเธอ หน้าปกแต่ก็นี่ข้างใน ก็มีลายเซ็น ดูสิมีอะไรไหม โอเค มีนี้ ฮะ มีที่คั่นหนังสือ2อัน อันนี้ลายเหมือนปกข้างในส่วนอันนี้ ลายเหมือนปกนอก เพราะกลิ่นของเธอนั้นทำให้ฉันกลายเป็นฉันในตอนนี้ โอเค หมดแล้ว ขอดูข้างในก่อน โอเคหมดแล้วแหละ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าเกิดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ